สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวนาที่รักนะจ๊ะ วันนี้คณิศราพาลุยพามาชมแปลงข้าว อะไร AGT สามศูนย์สาม ชื่อยากยากจำไม่ได้นะจ๊ะ แปลงข้าว อันนี้เป็น ประมาณเท่าไหร่ล่ะดำเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะจ๊ะ แล้วตอนนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนก็ตีราวๆก็ประมาณสองเดือนเนาะหกสิบวัน โน้มรวงแล้วจ้า อันนี้ให้ดูนะจ๊ะ ให้ดูพันธุ์ข้าวทั่วๆไป มีหลายท่านสอบถามมายังคณิศราว่ามีพันธุ์แบ่งไหมต้องขอบอกก่อนว่า เอ่อแค่บริเวณแถวบ้านก็ยังไม่พอนะจ๊ะยังไงถ้ามีตรงไหนหรือรู้จักตรงไหนที่เขาทำพันธุ์แท้จะ แจ้งให้ทราบ แต่ตอนนี้ที่บ้านไม่พอจริงๆนะจ๊ะ รวงของเขารวง เม็ดใสเม็ดสวยนะ ดูทั่วๆไปนะจ๊ะตรงนี้ รวงยาวรวงใหญ่ แต่ถามว่ามีคนถามคณิศราว่าถึงห้าร้อยเมล็ดไหม ถ้ามองด้วยสายตาและที่นำไปนับแล้ว ที่นำไปนับอย่างที่บอกประมาณสองร้อยห้าสิบเมล็ด แต่เป็นรวงขนาดกลางแต่ถ้าดูรวงใหญ่ ของคณิศราน่าจะไม่ถึงจะห้าร้อยเมล็ดต้องบอกกันตรงๆ สามร้อยเมล็ดอาจจะได้สำหรับรวงใหญ่ๆนะจ๊ะ แต่อาจจะเป็นอยู่ที่การดูแลดินด้วยก็ได้เนื่องจากคณิศราซื้อมาเพาะแล้วไม่ได้ดูแลเวลาไม่มีภาระงานเยอะทั้งงานประจำงาน จร ตรงนี้ให้ดูทั่วๆไปนะจ๊ะตรงนี้ ไม่ได้ดูแลจริงๆก็เลยอาจจะทำให้ เมล็ดพันธุ์ ไม่สมบูรณ์เพียงพอเนาะถ้าเกิดดูแลดีๆ ใส่ปุ๋ย ตามกำหนดของเขาก็น่าอาจจะเป็นไปได้อาจจะถึงตามที่เขาได้โฆษณา แต่ของคณิศรานี่มองของตัวเองแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยเมล็ดสำหรับรวงใหญ่ๆแต่สองร้อยห้าสิบไม่ขาดแน่นอนจ้ะนะจ๊ะตรงนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดู เนาะ โอ้เสียงลูกสาวลูกชายกัดกัน ให้ดูนะจ๊ะลูกสาวลูกชาย เด็กดื้อ พี่คาปู พี่ลาเต้ น้องมอคค่า ตระกูล อ่าเขาเรียกอะไร ตระกูล อเมซอน จ้า ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ถ้าแก่แล้วเกี่ยวเมื่อไหร่ รวงไหนดีๆ ก็จะมานับเมล็ดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากจ้า สวัสดีจ้า